สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู skill หั่นถั่วขั้นเทพของพี่วินทร์นะครับ โอ้ย
พี่วินทร์สู้สู้พี่วินทร์สู้สู้พี่วินทร์สู้สู้
ไม่ทราบว่า พี่วินทร์จะหั่นนิ้วใส่ด้วยหรือเปล่าครับ โอ้โห
สู้สู้พี่วินทร์สู้สู้พี่วินทร์สู้สู้พี่วินทร์สู้สู้
แล้ว พอเราหั่นไป เราก็จะมีกองเชียร์ใช่ไหมครับ กองเชียร์ก็คือ ใคร
น้อง
โอเคเอาเชียร์ชี้เชียร์ชี้ไหน
พี่วินทร์สู้สู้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 
โอ้ ไหนดูผลงานพี่วินทร์หั่นมาแล้วหน่อย แวบโอ้โห เยอะแยะเลย ไหนมีเศษนิ้วหรือเปล่าลูก โอ้โห อ่ะ สำหรับวันนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายซีน้องวาย มา
เมื่อไหร่